สบายดีเนาะประม่ณพี่น้องในเอฟซีทุกทุกคนวันนี้ฮาสิมากเก็บผักไงพี่น้องเอาสิเก็บผักนางเลิศไปสวยงานพ่อใหญ่ทวนเดี๋ยวฮาสิผ่านนูแพ่กับแพนด่าไปบวนนำพ่อใหญ่เนาะแต่ตอนนี้เขาเก็บผักก่อน อันนี้ก็คือพักหนังเลือดเนาะมาเก็บพี่ลูกนี่เก็บดิ่มใส่กระตานี่ยล้กเออสบายดีแด่แพ่ยังไม่ได้เมื่อเลยพี่นนอะเก็บเอาลูกเก็บเอาแต่ใบางามๆเด้ ตอนนี้ก็มาหอนงานแล้วเนาะพอด,ดีประสบเพิ่งจะมาส่งน้ำีนใส่พักน่ะเอาหายแล้วพักเขาไปจูทูปปะเอาพูได้เฮ้ดากอีเละอยู่นี่ฮะเป็นนอนปะกอดกัน ฟาดิงโตไม่ใหญ่กับหลานพิ่นเดี๋ยวปะเขาไปจุดทู่ปะมากับมาเมื่อวานนี่อยู่พุ่นเออฮัดบได้เหรียญชมการตู้ไปเหรียญใช่ไหมผมได้ไปทางไหนไหม ปะลูกาเจ้าหก็ใส่บาทแล้ว You ah, ah. Yeah. Uh -huh. uh -huh.

จิตตวันโลกตะวันเทตะมุขตะมณุพนพระเทตะตาบาลีญาบาลินทุจักบาลีตาเิตาสิวะหังบาลิบาติ่นะ้นะบาลีที ลูกห้านอยู่ๆหลินหลินซุ m นี่เอาจุนจุนให้นน้ำจุนให้นอน้ำก็บอกคนเขาทุบนะเออให้เอยจูดใายลู เอาพูดละดอกอาพูดละดอกโอ้ยชิดนี้อย่างไรเอาเอาเอาก็บ,บอกพอ,อดพั่วทวดบอกวันน้องวีน้องวีมาค้อคำามาเออลูกล,นลันเิรีย มาสวยเบียกสวยงานไอ้ลูกหลานอยู่ดีมีเฮงเด้อไอ้ลูกนั้นจะเลื่นอ,อนหงเฮงไปไพนะ้เมื่อหนาบมถือ,อเป็นบาปเป็นกรรมอเอาหนึกเอาบอก พอเถาทั่กันเนาที่หนึงมาส่งพอเถ้าทัดได้เมื่อนี่ไอ้เกิดมึงดีสมสุขเด้อพอเถ้าเอ้ยไอ้มีต่กวนจะเลื่อเรื่อนลกลานมากรคมาราทุ่ พันทือไปย่อ,ยอรพ,อพออระเขาพระเขาพระเข่าฮะกับมาแซนโมอกแกบุญกบมา <c oughs> เา็กรอยังอยู่ในหัวเจ้าคพ่อต๊นั่นน่ะมีมุ้ดกรลกันให้ตะันนั้นทาีเขาไป

ออันนี้เพิ่นเป็นลูกสะใภ้ใหญ่เลยนะป้าโอ้ยสะใภ้ใหญ่เลยเะสะใภ้ใหญ่สะใภ้โกของปู่เนาะลูกลานก็มากินข่าวกินหนามก่อนจะไปเห็ดวิ่งือเพนด้าเพนด้าวีระดาสบายดีเด้อะแค่อืมน่ากะ เจ๊กเหลาเจ๊กะเหลาเจ้าสิเห็นยังเฮ้ยเออราสีตาบังหงมอเป็นตาแซบได้านอกห้องผเ,เป็นไหมคะอะนนี้ก็ปล่อยให้เด็กๆเ,เขากินเขาก่อนสิเอาเด็กลงงานต้องเลี้ยงอาหารก่อน <c oughs> อย่างนี้ไหมป้า ก่อนสิเอาเด็กโรงงานตรงเลี้ยงอาหารก่อนเตรียมเตรียมเป็นเด็กล่างถั่วไอ้มันยำล่างถั่วแล้วเอาหมวกเสหัวเด้อลูกมันสีแดดยันมันแดดเด้อเป็นตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ไล่ปุนี้ไล่ไลจะมากก็ไปมากก็ระบรายบ,บ่อืม Lai khôn đấy phi nhỏ nơi. Mi ta luộc là nhoa nhoa yêu. Mơ này gà hưu. Mơ này gà hưu. Siêu vật hầu. Long sùng long yên nó phi nhỏ. Bát kia sao bát xin Sinh tinh pa. Sinh tinh pa. Sinh tinh pa. เออขวบเขาเตะจะสิขวาแล้วเดี๋ยวเาไปชิขวนน้บอนนี่บ่นอาหารอะบ่นตำมุงตำหุง ว่าหูวซึ้กว่ามองต้ามังงนี่คึกคักเป็นพิ่เสดเนี่ยอ่าเตตุ๊กอยู่แผนกงั้นนี่บอไตะตุ๊กอยู่แผนก,ล,กนลอกมังหงลอกก็เป็นแผนกย่ำแผนกลอกแผนกย่ำพี่และสาวพี่ คืนผืนเจ๊เขาเล่าผนสีํำเพราะว่าผืนเป็นแม่ค้ามือสีมือยอดเยียบนนยมือไม่เท่าไรหร่นะตีนด <c oughs> ้วยใส่ถุงเตนกนเกออยู่ที่นั่นเรียบ,บุ่งเคื่องจัเลยตัเสบะไม่ดได้จืดเท่าไดเปลี่ยนไปเท่าแขมเปลี่ยนไป เราขัวเขาตอกแตงน้องพี่น้องโอ้ยยยยยยหยีบไปหยีบซีนแม่น้องวีแม่น้องวีห้าจานพังเสียงพังเสียงนี่ผมแทบผมไม่แม่นเสียงต้วงต้วงต้วงเนี้ยทั้งทั้งเสียงโคกแท้เสียงอีังเสียงต้วงต้วงเงี้ ปลาปูกเสียงเสียงตวงตวงตวงมาจักเสียงผูกเสียงสากบ่แซ่บบ่มีแมงแล้วนะน้อยบ่แมงข้อใหม่อ,หอีกบ่เอยนี่ข้อใหม่อีกมาจักนี่เสี้ยงของต่งเลยมาสาก,สากขาขาะสากะคักขนาดเนาะสากะโอ้ต้องต้องใส่โฟมเหรอ ใส่ปมไปเลยนี่ปกินาไม่าซิมมึงดูซิมึงดูน้ำลายแตกเชอกเชอกอ่ะคนน่ะอาแทบแทบแม่น้องวีเราอะผูผูซีซิมผูซีซิมฮอดบริซิมซ้ำ นี่นบอผู้สีซิมฮอดบริซิมเด่นเราจนเอาใหม่เราบอกว่าสีซิมฮอดบริซิมเอาใหม่สะดอกเป็นแนื้อใดเป็นแนื้อใดน้ำลายแตกน้ำร้านเขางานก่อนพี่น้องเพนด้ากับนุเพ อันนั้นมาน่างถไว้ลูกลานทำมัน่างถุไว้ ดอให้จบทำดอกด้วยดเค่ะ